มีหนุ่มช่างแอร์คนหนึ่งเขาบอกว่าเกือบจะเป็นของขวัญที่แบบไม่ดีเลยเพราะขับรถไปตามทางจู่ๆต้นไม้ข้างทางล้มโค่นลงมาทับกระจกรถโชคดีจริงๆไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วเขาพาลูกมาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับมันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้เวลาตั้งนานมีไม่ตกต้นไม้มันโค่นลงมาช่วงที่รถผ่านพอดิบพอดีเลย โอ้โหคนในรถไม่เป็นอะไรนะครับกรี๊ดกันตกใจแต่ว่ากระจกรถแตกเต็มๆครับคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าช่างในตำนานผู้รักครอบครัวมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามร่ำรวยหลายล้านเป็นคนโพสต์เอาไว้ครับเขาบอกว่าเกือบจะไม่ได้อายุมากกว่านี้แล้วแหละเกือบจะอายุ34กับอีก2ชั่วโมงแล้วเพราะว่าเหมือนจะเป็นวันเกิดพอดีแล้วขับรถมาประสบอุบัติเหตุชื่อเฟซก็น่ารักดี
ค่ะ อ๋อ เอาใหม่สิชื่ออะไรนะ
ช่างในตำนานผู้รักครอบครัวมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามร่ำรวยหลายล้านมีแฮชแท็กหนึ่งที่เขาบอกว่าเสียดายเมียยังไม่ตาย
อืมเล่นๆถือว่าฟาดเคราะห์แล้วกันเนาะหลังจากนี้ก็คงจะร่ำรวยแหละ
เอาโพสต์เล่นๆแฮชแท็กเล่นๆครับแต่สิ่งที่ คนเขาถามก็คือเอาแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบอ่ะนี่
ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะคือเราไม่รู้ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนไงถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เทศบาลคุณต้องไปดูว่าเวลาคุณตัดต้นไม้เป็นอย่างไรการดูแลรักษาต้นไม้เป็นสิ่งที่สำคัญคือมันให้ร่มเงาก็จริงแต่บางอย่างถ้ามันผุกร่อนคุณต้องรีบตัดอันนี้เทศบาลต้องรับผิดชอบนะคะ
ครับ อ๋อแต่ดูสังเกตแล้วเหมือนกับว่ามันเริ่มจะเหี่ยวไปหมดแล้วใบแห้งหมดแล้วเนาะ
อันตรายจริงๆค่ะ